สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีเครื่องเจ้าโลกมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็ไอ้นี่เป็นเครื่องของพี่อะไรนะ อ้าวลบชื่อไปแล้ว มันจะส่งถูกปะเนี่ย พี่ต๋อง พี่ต๋องนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับผม เฮ้ยดงประคำไม่ใช่ดงกลางนะครับ อยู่ดงประคำนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ คือเจ้าของเขาเอาไปฟิตใหม่นะครับ แต่เขาสั่งว่าให้เป็น150นะครับผมแต่ว่าคงจะสื่อสารกันผิดหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะครับเขาใส่115มาให้นะครับ ก็สรุปแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เครื่องนะครับก็ให้มารื้อนะครับ เปลี่ยนเป็น150ทั้งหมดนะครับ ผม ก็ไอ้นี่ช่างแถวบ้านเขาทำมานะครับ แต่ว่าเรา เขาไม่ให้เราอัพนะครับ ผมคือย้ายมาให้เราอัพให้เป็น150นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูภายในนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างฟุกโมดิฟายนะครับ นี่น้ำมันเครื่องยังไม่มีมั้งไง ยังไม่ใส่น้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเปิดฝาข้างเลย เดี๋ยวก็จะมีชุดไล่ข้างนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาโม่ไปกึงนะครับ ผม นี่ แล้วก็ พวกชาร์ปพวกอะไรน่าเขาน่าจะเปลี่ยนน้ำใหม่หมดแล้วแหละดูจากท่าทางแล้วอ่ะ แล้วสายน้ำมันก๊อกน้ำมันเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ช่างฟุกเร่งให้เสร็จวันนี้เลย ไม่ต้องมาฮื้อนะ <laughs> ด่วนเจ้าของเขาไม่รีบแต่เขาจะเอาเลย <laughs> ทำไงก็ได้ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างฟุกรื้อไปพลางๆก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ช่างฟุกกำลังรื้อฝาสูบนะครับ เดี๋ยว จะให้ดูภายในนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ ภายในนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเขาเพิ่งทำมานะครับ ผม นี่นะครับ ยังไม่ได้ติดเลยเครื่องอ่ะ แต่ไม่รู้ประเก็นมันน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ พอดูแล้วเขาทา ไอ้นี่มา นี่นะครับ แกะทิ้ง มันลอกนะครับเนี่ยครับ เปลี่ยนเลย ก็ แหมอีตอนตอกออกก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีตัวดูดนะครับ แต่ว่าผมจะตอกทิ้งหมดนะครับตรงนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่แน่นนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาคลิปล็อกออก นี่นะครับ ยังใหม่ๆกิ๊กๆเลยนะครับ ก็ ที่จะเปลี่ยนเลยก็คือ นี่นะครับ ตุ้มเบี้ยวนะครับ แน่นอนเลยต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างฟุกล้างให้ใหม่นะครับ นะครับ สายยาง โละเลย สายยางเดี๋ยวจะใช้เป็นก๊อกแต่ง ET นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ มีสปริงแต่งมาแล้วนะครับผม โอ้โห นี่นะครับตัวนี้ ก็จะต้องเปลี่ยน จะเปลี่ยนดีไหมเนี่ยแตกไหม นั่นพวก ฝาลิ้นระบายไอนะครับ มันแตกนะครับนี่นะครับ ไม่รู้ว่ารอยมันร้าวหรือยังไงนะครับรอยเขาอุดกาวไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอะไรไม่ดีผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ ดูนะครับลูกปืนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลย แล้วก็ลูกปั๊ม เดี๋ยวให้ช่างฟุกมาใส่ลูกปั๊มนะครับ เดี๋ยวลูกปั๊มใหม่มาใส่ลูกปั๊มเป็นลูกปั๊ม120นะครับ แล้วก็มาดูนะครับสปริงวาล์วนะครับของเขา ก็มีแล้วสปริงแต่งนะครับผม โอ้โหโอ้พอได้พอได้ นี่ครับวาล์วใหม่นะครับ โอ้โหสภาพฝาสูบมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็โอเคเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ทางพวกรื้อลูกปืนออกมาเปลี่ยน
อันนี้ผมต้องใส่กลับไปปะเนี่ย
ใส่ไปเหมือนเดิม เพราะว่าเขามันในนี้ เขาเปลี่ยนมาแล้วสเก็นยังใหม่อยู่ โอเคถอดลูกสูบแล้วก็ ปอกได้พี่ออกเอง โอเคนะครับ นะครับเมื่อกี้ก็ไปให้ช่างฟุกเปลี่ยนลูกปืนมาแล้วนะครับ นี่นะครับแน่นตึบนะครับ ดูนะครับ โตโย่นะครับ6005นี่นะครับแน่นหมดทุกตับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ไปล้างใหม่นะครับดูนะครับ คราบมันยังเลอะนะครับเดี๋ยวเศษอะไรเนี่ย ลูกสูบยังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวสลักใช้สลัก เขาเก็บไว้ คืนเขา เดี๋ยวก็ไปใส่คันหนึ่ง ก็โอเคนะครับเดี๋ยวลูกปืนแคม นี่นะครับ แน่นตึบนะครับ ก็โอเคนะครับตามนี้นะครับ เดี๋ยวเหลืออะไรช่างพุก เดี๋ยวปอกออก
เดี๋ยวล้าง
เดี๋ยวไปล้างใหม่โอเคนะครับ เดี๋ยวก๊อกนี่เปลี่ยนเป็นก๊อกคูต้าเขาด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ จะเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับนี่หัวฉีดนะครับหัวฉีดแท้นะครับ อันนี้ โอลิงนะครับนี่นะครับ โอลิงปั๊มนะครับ เดี๋ยว ให้ช่างฟุกใส่อีกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนระวังพอเดี๋ยวแหวนหลุดหาย ใส่ตรงนู้นหาที่ยำเลยวางเลย เดี๋ยวให้ช่างฟุกใส่นะฮะ
ล้างน้ำมันเครื่อง
จะค้างไหมเนี่ยเขาเรียกไงดูดิมีแหวนอะไรครบไหม โอเค ล้างให้เยี่ยมเลย
แหวนไม่ออก
ไม่เป็นไรแหวนไม่ต้องมันจะเป็นแต่ตอนใส่ขอให้มีอย่างเดียว ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวจะให้มาดูอีกทีนึงนะครับ นะครับตอนนี้ ก็ช่างฟุกใส่อะไรไปแล้วนี่นะครับชุดไล่ข้าง ตุ้มเบี้ยวนะครับแล้วก็ฝาสูบ เอางันหงายวาวให้เขาดูหน่อยดิ นี่นะครับวาวโตแล้วครับ แต่ก็ตอนใส่เช็ดน้ำหน่อยด้วยใส่น้ำมันไปไหมน่ะ หน้าวายวาวอ่ะ เอาแก้วมาล้างเลย ใส่ไหมน่ะ เอาจริงกันน่ะ
จริง
เอาออกก่อน งั้นรั่ว บอกแล้วน้ำมันต้องหล่อทุกอัน แล้วก็ลูกสูบนะครับนี่ใส่เข้าไปแล้ว ใส่ไปเลย เดี๋ยว โอ้โหหลอดวาล์ว ไม่ต้อง เดี๋ยวรั่วอุดไว้ก็ดีแล้วเอาให้ตันๆเนี่ยดีแล้ว
เอาไว้เงี้ยนะ
ขี้เกียจเอากาวโปะอีก แต่ก๊อกเนี่ยเปิดปุ๊บรั่วเลย อย่าไปเอาออก โอ้โหฝาแตกวะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเอาอันนั้นมาหล่อก้านวาล์วหน่อย เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นวาล์วเดิมของเขานะครับ ไปใส่ไปเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับโม่กับกลึงเรียบร้อยนะครับผมนี่วันนี้เจ้าของมารอรับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดนะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหนข้างนู้นข้างนู้น อ้าวล็อกน็อตตรงนู้นไว้เหรอ มันบีบไม่ได้เดี๋ยวติดข้างนี้มันติดมะเร็ ได้ไหม หาลวดมา หาลวดมาล้างไอ้นั้นไว้
หายากนะเลือด
เมื่อกี้ติดเครื่องเข้าไป
นี่
นู่นนะตรงตีนนะตรงตีนตีนเหยียบอ่ะ
เนี่ย
ตีนเหยียบก็สนใจป่ะ
ตีนเหยียบอ่ะ
ได้ไหมอันนี้ไม่ใช่
ต้อง
สั้น เอาเนี่ยพวกดึงมาเส้นนี้ ใช่ไหม
เครื่องใหญ่
อ่ะงั้นเอาเดี๋ยวติดให้อ่ะ ติดเลย เนี่ยครับปั๊มขึ้นดีนะครับ ก็เหมือนทำท่าจะหอบ <laughs> ใครโทรมา เดี๋ยวก่อน นะครับก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้องฟุกลองกำลังกันหน่อยดิท่าเนี่ย ลองคอยเลี้ยงเครื่องมาก่อนนะ อัดไปอัดเข้าไป เป็นไง ลองอัดดิอัดให้มันดับเลยดิลองดิดับไหม
ไม่ดับเลยเนี่ย
มันได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห นุ่นเอ้าไม่ดับด้วย
แรงอัดเยอะอย่างเงี้ย
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสู้ดี อ่ะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเอาพอสังเขป <laughs> เดี๋ยวร้อนจะยกขึ้นรถนะครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะอัพสเต็ปเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ ทักมาเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ